ต้องบอกเลยว่าการมีบ้านเป็นของตัวเองนั้น เป็นความฝันและความต้องการของใครหลายๆคน เพราะเมื่อเรียนจบทำงาน พอถึงวัยทุกคนก็ต้องมีครอบครัว และต้องหาที่อยู่ให้กับสมาชิกในบ้าน และสิ่งที่สำคัญมากกว่าการหาทำเลนั่นก็คือเรื่องการสร้างบ้านนั่นเองค่ะ และการสร้างบ้านในแต่ละครั้งนั้นต้องใช้งบประมาณเป็นจำนวนมาก ถึงได้เป็นเรื่องใหญ่นะคะ ทุกคนในครอบครัวก็ต้องมาคุยกัน ว่าต้องการบ้านแบบไหน เพราะค่าใช้จ่ายนั้นเยอะมากเลยค่ะ ซึ่งการเตรียมความพร้อมนั้นสามารถทำได้ง่ายๆเลยค่ะ เราสามารถเข้าไปดูแบบในแต่ละแบบของบ้านนะคะ ที่เราชอบค่ะ แล้วเราก็เอามาแดปให้เหมาะสมกับการใช้ชีวิตของในครอบครัวเรานะคะ หลังจากนั้นแล้วเราก็สามารถประเมินได้เลยค่ะ ว่าต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่ เราไหวหรือเปล่านะคะ แล้ววันนี้นะคะ บ้านภิรมย์จะพามาชมไอเดียบ้านสวยสองชั้นค่ะ โดยบ้านหลังนี้จะเป็นบ้านสไตล์ญี่ปุ่น ใช้สีแบบคุมโทนดูเรียบง่ายสบายตาค่ะ ภายในตกแต่งแบบ built-in ทำให้ประหยัดเนื้อที่ไปได้เยอะค่ะ ใครที่ชอบบ้านสไตล์นี้อย่าลืมมาดูคลิปนี้กันนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้บ้านภิรมย์ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ